นอกจากระบบที่ดีและบริการที่พร้อมสนับสนุนการทำงานของคุณแล้ว เทพช็อปโปรยังมีพันธมิตรที่ทำงานร่วมกันในหลาย ๆ ด้าน เพื่อช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจของคุณ ไม่ว่าจะเป็นด้านการขนส่ง การเงิน การโฆษณา และช่องทางการขาย เริ่มต้นกันที่ partner รายแรกที่เราอยากจะพูดถึงนั่นก็คือ Google Google และเทพช็อปมีความร่วมมือที่ดี เราเป็น Google Partner หนึ่งใน สาม ของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่ร่วมกันในการพัฒนาระบบ Free Listing ระบบที่จะช่วยส่งสินค้าขึ้นไปแสดงผลยัง Google Shopping โดยไม่ต้องลงโฆษณา ที่สำคัญกว่านั้นในด้านของการโฆษณา เรายังคงเป็น Google Premier Partner เราและ Google ร่วมกันพัฒนาและปรับปรุงการลงโฆษณาผ่านเทพช็อปโปรให้มีประสิทธิภาพที่ดี นอกจากการทำงานของระบบแล้ว เรายังมีความร่วมมืออื่นๆกับ Google ไม่ว่าจะเป็นโครงการสภาดิจิทัล โครงการที่ช่วยเสริมทักษะทางด้านดิจิทัลให้กับคนไทย และเรายังได้มีการจัดกิจกรรมสัมมนา ร่วมกันกับ Google ที่ออฟฟิศ Google ประเทศไทยในหลายต่อหลายครั้งสำหรับ partner ต่อมาที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ Facebook แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียยักษ์ใหญ่ของโลก ซึ่งนอกจากระบบต่างๆ ที่เราได้พัฒนาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างเทพช็อปโปรกับ Facebook Shop รวมถึง Instagram Shopping และในเร็วๆนี้เรากำลังจะมีระบบใหม่ที่พัฒนาร่วมกันกับ Facebook นั่นก็คือการลงโฆษณาแบบ Dynamic Ad ผ่านระบบของเทพช็อปโปรค่ะ ซึ่งเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษจะแจ้งให้ทราบในเร็วๆนี้นะคะ เช่นเดียวกับ Google เราและ Facebook ยังได้มีการจัดสัมมนาให้กับแบรนด์ต่างๆ ที่ออฟฟิศของ Facebook ประเทศไทย ซึ่งได้รับการตอบรับจากแบรนด์ต่างๆ เข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ถัดมาคือ TikTok เราและ TikTok ได้มีการจัดกิจกรรมสัมมนาร่วมกัน เพื่อให้ความรู้และพัฒนาทักษะการทำโฆษณาผ่าน TikTok ให้กับแบรนด์ต่างๆ เรายังมีการเชื่อมต่อกับ TikTok Pixel ซึ่งเป็น Conversion Tracking ของ TikTok เพื่อให้แบรนด์สามารถติดตามผลลัพธ์การลงโฆษณาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสำหรับความร่วมมือในด้านการเชื่อมต่อช่องทางการขาย เราได้เชื่อมต่อระบบกับ Shopee ออนไลน์ช้อปปิ้งยอดนิยม Lazada บริษัทอีคอมเมิร์ซระดับโลก และ เจ ดี Central เว็บช็อปของดีการันตีของแท้ ในการพัฒนาการเชื่อมต่อช่องทางการขายระหว่างกัน ซึ่งเราก็ได้รับการสนับสนุนในการทำงานเป็นอย่างดีเสมอมา ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เทพช็อปโปรยังมีความร่วมมือเช่นเดียวกันกับเว็บไซต์เปรียบเทียบราคาอย่างไพซ่าอีกด้วย ที่สำคัญกว่านั้นเราได้ร่วมจัดงานสัปดาห์หนังสือออนไลน์ ไทยบุ๊คแฟร์ ดอท คอม ของสมาคมผู้จัดพิมพ์และจัดจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย ถัดมาเรามีความร่วมมือกับธนาคารและหน่วยงานด้านการเงิน ในการทำให้ระบบรับชำระเงินเทพเพย์ดำเนินงานไปได้อย่างราบรื่น ทั้งนี้เราได้ร่วมมือกับ เค ที ซี บริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน และธนาคารกรุงศรีอยุธยา ในการมอบสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ใช้บัตรเครดิตของธนาคาร ในการชำระค่าสินค้าผ่านระบบเทพเพย์ และเรายังจับมือกับธนาคารไทยพาณิชย์ในการให้บริการสินเชื่อมณีทันใจสำหรับธุรกิจ ให้ธุรกิจเดินต่อได้อย่างไม่สะดุด รวมถึงร่วมมือกับธนาคารกสิกรไทยในการจัดงานสัมมนาเกี่ยวกับการทำอีคอมเมิร์ซให้กับผู้เริ่มต้นธุรกิจออนไลน์ และความร่วมมือต่อมาคือในด้านการขนส่ง เราร่วมมือกับ partner ในการพัฒนาระบบเพื่อสนับสนุนการทำงานของคุณอย่างเต็มประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือกับบริษัทขนส่งชั้นนำอย่าง Flash Express บริการจัดส่งพัสดุที่คนไทยใช้งานมากที่สุดอย่างไปรษณีย์ไทย ผู้ให้บริการขนส่งด่วนพิเศษ Best Express บริษัทขนส่งแถวหน้าของอาเซียนอย่าง Ninja Van และบริษัทขนส่งที่มีการส่งแบบควบคุมอุณหภูมิได้อย่าง เอส ซี จี Express ที่ได้มาร่วมกันทำให้การส่งพัสดุเป็นเรื่องที่สะดวกมากยิ่งขึ้น รวมถึงยังมีราคาค่าขนส่งพิเศษสุดสำหรับธุรกิจอีกด้วย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เรายังได้มีความร่วมมือกับ เอ ไอ เอส ผู้ให้บริการด้านการสื่อสารเบอร์ต้นของไทย และ ดี แท็ก แบรนด์ชั้นนำด้านการสื่อสารในการออกแบบแพ็กเกจซิมมือถือราคาพิเศษสำหรับผู้ใช้งาน จากที่กล่าวมาเราต้องขอขอบคุณ partner ทั้งหมดที่ให้การสนับสนุนเราเป็นอย่างดี โดยเฉพาะ Google และ Facebook เราขอให้ความเชื่อมั่นว่าเทพช็อปโปรและ partner จะยังร่วมมือกันพัฒนา สร้างสรรค์ระบบใหม่ๆอยู่เสมอ นอกจากนี้เรายังมีคลิปเล็กๆน้อยๆจาก partner บางส่วนมาให้ทุกคนได้ชมกันด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขวัญใจสงวนศักดิ์พิชัยนะคะ เป็นผู้อำนวยการสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบการผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยก็มาจับมือกับทางเทพช็อปนะคะ ในการที่จะนำเสนอสินเชื่อเพื่อธุรกิจเนี่ยให้กับผู้ประกอบการนะคะ เพื่อเสริมสภาพคล่องสำหรับผู้ประกอบการในการทำธุรกิจนะคะ โดยสินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจนะคะ ก็มีจุดเด่นอยู่ สี่ ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ดอกเบี้ยผ่อนสบายๆ เพียงหมื่นละ สาม บาทต่อวันเท่านั้นนะคะ ข้อที่สองนะคะ ระยะเวลาผ่อนเนี่ยสูงสุดถึง สามสิบหก เดือนนะคะ ข้อที่สาม วงเงินสูงสุดที่ทางธนาคารนำเสนอให้เนี่ยสูงถึง สามแสน บาทนะคะ และข้อที่สี่เนี่ยซึ่งเป็นข้อที่ดีที่สุดก็คือเป็นสินเชื่อที่สามารถสมัครผ่าน เอส ซี บี Easy App ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะ แล้วก็ไม่ต้อง submit เอกสารด้วยค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ก็มุ่งหวังให้สินเชื่อมณีทันใจเพื่อธุรกิจเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ในการเสริมสภาพคล่อง เพิ่มโอกาสในการขยายกิจการของผู้ประกอบการนะคะ ในยุคที่การค้าขายออนไลน์เนี่ยกำลังตอบโจทย์ที่สุดนะคะ ในสภาวะการโควิดเนี่ยก็หวังว่าสินเชื่อเนี้ยจะเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับผู้ประกอบการในเทพช็อปนะคะ ในการที่จะประกอบธุรกิจและก็ขยายกิจการต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะสัสิธรนะคะ Sales Manager ตัวแทนจาก Flash Express ค่ะ วันนี้เกดมีความรู้สึกยินดีมากเลยนะคะ ที่ทาง Flash และทาง LNW Shop ได้มีความร่วมมือทางธุรกิจกัน Flash สัญญาว่าเราจะพัฒนาคุณภาพการบริการของเราให้ดีที่สุดเพื่อตอบสนองการบริการหรือการใช้งานของร้านค้าให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ โดยปัจจุบันนี้ร้านค้าที่ใช้งานผ่าน LNW Shop จะได้รับความสะดวกสบาย ในเรื่องของการใช้บริการก็จะมีเรื่องของการออก tracking เลขติดตามพัสดุ มีการบริการรับพัสดุถึงหน้าบ้าน มีการบริการ ซี โอ ดี และระบบจัดการหลังบ้านที่ง่ายต่อการใช้งาน สุดท้ายนี้เก๋หวังว่า Flash และ LNW Shop จะเติบโตในทางธุรกิจไปพร้อมกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ